นี่นะครับท่านผู้ชมดูผลงานครับวันนี้ของปืนครับผม
ผลงานมื้อนี้ครับผม
นี่ครับ
กะ
มือนี้ครับ
หมันให้เก่าแล้วครับ
โอ้ไข่ไข่เยอะมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับดูครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเผาเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ดูปลาครับปลาก็ใสสวย
นี่ปลาอ้วนตับ อ้วนตุ๊บอ้วนตับ
เนี่ยครับ เอานี่แหละยิ่ง พี่น้อง
นี่ครับปืนนี้จึก
ยิ่งแต่ละเทียกับซ้ำซ้ำอยู่ในคลิปหมดแล้วครับปั๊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 บ
เออ
ไปคูบเอา แหลมตัวนี้ก็ต้องเฮ็ดเงาเก่าเล็กน้อยเนาะแต่ว่าคันเฮ็ดเงาไรมันก็อ่อนนะครับ
เออ อืม
ซ้ำนี่ก็พอดี
โอเค นี่ครับ อ่ะ
กุ้งก็อยู่ซ้ำนั่นแหละครับ
ฝากบอกอะไรท่านผู้ชมไหม
น้ำก็ได้ ก็บ่มีอย่างไรหรอกครับ จังค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ